เจอแม่อุ๋งไหมอุ้ย คือหนูมีเรื่องเล่าทุกคน วันนั้นอะตอนที่หนูเจอพี่ออนใช่ปะ วันหนูวันหนูก็ทักเขาแบบ แบบ <laughs> หนูทำตัวไม่ถูกจริงๆก็คือแบบเหมือนแบบก็ทักทายเขาใช่ไหมแบบสวัสดีค่ะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพี่ออนก็ เดินมาใช่ไหมแล้วเขาก็ <laughs> แล้วเขาก็แบบว่า แบบจุบจุบจุบแบบจุบหน้าผากหนูตรงเนี้ยแล้วหนูแบบ <gasps> คือตอนนั้นอะหนูอะจำได้เลยว่าหนูโค้ดแบบว่าใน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 แอป ไอ แอม ไว้เลยว่าแบบทุกคนพี่ออนจุบหัวหนูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคือตอนนั้นอะหนูก็เลยหันไปคิดว่าเฮ้ยเราโพสได้ไหมนะแต่ว่าเขารู้ line up แล้วหรือยังว่าว่าว่าพี่ออนมาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่า หันไปถามพี่ staff แล้วพี่ staff เขาก็บอกว่าเอิม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงก่อนละกันแบบว่าเก็บไว้ในใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูอะรู้สึกแบบ <laughs> หนูอยากป่าวประกาศให้ทุกคนรู้แล้วอะทุกคน เนี่ยจีบพูดว่าอะไรอันนี้เล่าหรือขิงเออก็ค่อนข้างขิงนิดนึง <laughs> ขิงเลยแหละเอาว่าง่ายๆแล้วพอทีนี้เสร็จใช่ไหมพอหลังจากที่พี่ออนเขาจุบจุบตรงนี้เสร็จแล้วคำคำแรกที่แบบเข้ามาในหัวหนูเลยอ่ะก็คือ ตรงตรงนี้หนูแบบคือหนูอาสาผมมาใช่ไหมแต่หนูก็พยายามนึกว่าเอ๊ะตรงนี้เรามันมันหอมพอไหมนะแบบว่ามันมันกลิ่นเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยเอาพยายาม <laughs> มาดมๆแล้วก็ มันน่าจะยังพอใช้ได้อยู่เลย <laughs> คือหนูแบบเขินมากเลยอะทุกคน แล้วแบบว่าพี่ออนแบบ สวยมากอ่ะ อืม สวยมากแบบสวยมากมาก มากมากจริงๆทุกคนหนูทำตัวไม่ถูกเลยอะมัน เหนือที่ พี่เย่มา ก็แบบ ก็เราไม่รู้นี่นะว่ามันมันหอมหรือมันเหม็นเราก็พยายาม ก็น่าจะยังโอเคอยู่นะ ได้ถ่ายรูปคู่พี่ออนหรือเปล่า ได้ค่ะเดี๋ยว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 จะไว้ลงให้ดูนะคะ